ผู้ศรัทธาจิตอาสา เพื่อนชาวพสบระดมทุน โครงการสร้างบ้านให้กับผู้ยากไร้ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยชมรมพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ วัตถุประสงค์ เพื่อช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่ห่างไกล ให้มีบ้านที่มั่นคง ปลอดภัย และเอื้อต่อการดำรงชีวิตที่มีศักดิ์ศรี ภายใต้แนวคิดบ้านที่พอเพียง คือจุดเริ่มต้นของโอกาสในชีวิต ในโอกาสนี้การสร้างบ้านที่จังหวัดนราธิวาสอำเภอตากใบกำลังดำเนินการสร้าง โดยความร่วมมือระหว่าง ชมรมพสบ หน่วยเฉพาะกิจกองทัพเรือ นาวิกโยธิน ชุมชนในพื้นที่ และภาคีเครือข่ายที่ร่วมแรงร่วมใจ เป้าหมาย สร้างบ้านให้กับผู้ยากไร้ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมส่งเสริมความเข้มแข็งของชุมชนผ่านการมีส่วนร่วมทุกภาคส่วน ขอเชิญชวน ผู้มีจิตศรัทธา เพื่อนพี่น้องชาวพสบทุกท่าน ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของพลังในการเปลี่ยนชีวิตของผู้ยากไร้ ด้วยการสนับสนุนโครงการผ่านการระดมทุนดังนี้ ร่วมสมทบทุนก่อสร้างบ้าน ร่วมบริจาคสิ่งของอุปโภคต่อบริโภค ร่วมกิจกรรมจิตอาสาลงพื้นที่ จากพสบนราธิวาส ประสานงานได้ที่ประธานชมรม หรือเลขาพสบจังหวัดนราธิวาส
สุรชัยยินดีด้วยจริงๆยินดีด้วยจริงๆนะครับอ่าผู้ควบคุมการก่อสร้างครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมพันเอกคงฤทธิ์คุณสวัสดิ์ครับ หน่วยเฉพาะกิจฐานพรานนาวิกโยธินนะครับ ก็ได้รับมอบหมายจาก ผู้ขับกองร้อยเรือเอกสุจินต์จินดารัตน์ครับมามา ควบคุม จัดการการทำ สร้าง บ้านของคุณสุรชัยครับ
จากที่สร้างมาทั้งหมดกี่วันแล้วครับเนี่ย
ยี่สิบเจ็ดถึงวันนี้ก็เท่าไหร่แล้วเนี่ยเจ็ด
เจ็ดแปดวันอ่าเจ็ดแปดวันต้องบอกว่าคืบหน้ามากเลยนะครับ
เจ็ด ที่วางครับก็น่าจะ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ครับส่งมอบให้ชุดพสลบริหารต่อครับ
โอ้ก็บอกว่าภายในหนึ่งเดือนเสร็จแน่นอนบ้านหลังนี้ก็จะส่งมอบจะมีวิธีส่งมอบนะครับให้ทางชมรมพสบชตขอบคุณด้วยนะครับพี่ครับวันนี้วันที่ หก วันนี้วันที่หก กันยายนไม่ว่าเราจะส่งมอบกันไม่เกินวันที่ยี่สิบสามนะครับคิดว่าน่าจะเสร็จแน่นอนตามแผน
ครับสรุปท้ายฝาก
ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนนะครับฝากขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับโดยนะครับประธานชมรมนะครับพสบนะครับพี่เสถียรของเรานะครับที่เป็นผู้ริเริ่มโครงการนี้ขึ้นมานะครับผมบอกเลยว่าเป็นโครงการที่ดีมากๆที่ได้ ผมว่าบ้านหนึ่งหลังอ่ะนี่ถ้ามอบให้กับคนที่มันถูก มันมันส่งมอบความสุขเมื่อกี้เห็นไหมครับดูจากสีหน้าแววตาแล้วของพี่ชัยแล้วแกดีดีใจจริงๆดีใจจนพูดไม่ออกนะครับก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขอบคุณตัวแทนจากพสบนราธิวาสด้วยที่เป็นธุระเป็นเรี่ยวเป็นแรงนะครับประสานติดตามงานนะครับแล้วก็วันนี้เราได้มาเลี้ยงมื้ออาหารให้กับพี่ๆช่างด้วยนะครับก็ขอบคุณนะครับเดี๋ยวไปติดตามกันนะครับในตอนต่อไปว่า บ้านที่จะส่งมอบจะหน้าตาเป็นอย่างไรสวัสดีครับ
Channel รายการนี้มีเพื่อคุณที่นราธิวาสวัด